ถือว่านี้พระที่ว่าศาสนาเสื่อมศาสนาเสื่อมนี่เสื่อมเพราะว่าพระเป็นผู้ทำเสื่อม อุบาสกเป็นผู้ทำเสื่อมเพราะศีลนั่นแหละเสื่อมเพราะศีลนั่นแหละ ถ้าพระมีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกเนี่ยก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ไม่มีความว่าเสื่อม ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่าไปแตกแยกสามัคคีกัน ในประเทศไทยอย่างนี้สวดปฏิโมกข์อย่างนี้ก็สวดกันมาอย่างนี้ก็ให้มันจบตรงนั้น นั่นเรื่องของเรื่องมัน ยิ่งมากยิ่งดีที่ ก็ทำไมไม่สวดเป็นพันข้อนู่น กันสวดสมควรไม่สมควรก็ไล่เข้ามาที่ใช่ไหมล่ะสวดเป็นพันข้อนู่นมันจะดีขึ้น สวดแล้วก็ปฏิบัติไอ้ ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามสวดพระปฏิโมกข์ผู้สวดก็ปฏิบัติตามผู้ฟังก็ปฏิบัติตาม เคารพเทิดทูนไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม ทั้งปฏิบัติตามทั้งเทิดทูนไว้ทั้งรักษาพร้อมกัน นี่ศาสนาไม่เสื่อมแน่ นั่นแหละที่เรียกเรียกว่าแก่นของศาสนาก็คือหลักศีลของพระพระวินัยของพระ พระวินัยของผู้ปฏิบัติธรรมมีสามเณรศีลสิบอย่างนี้ศีลแปดอย่างนี้ศีลสองศีลห้าอย่างนี้ ไม่เสื่อมลง วัสดุกาก็รวมกันรวมกันรวมกัน ทางพระก็เป็นผู้บอกผู้สอนเป็นผู้ที่เคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัยเป็นพระเท ไม่ใช่พระเทียมเหมือนสมัยปัจจุบัน เป็นของเทไม่ใช่ของเทียมเป็นพระดีไม่ใช่พระดังเหมือนสมัยปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เอาเอาเอาดังเอาความดังว่า ยอดนั้นยอดไล่ยอดเจทั้งที่ตัวเองเป็นผู้ทำลายศาสนาอันนี้ไม่ไม่ได้สนใจเลย มันก็เทเหลเทเสียงนั่น มันก็เอาสิ่งที่เราสร้างออกมา พวกเครื่องรางของขลังอย่างนั้น นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ท่านดังนะพระท่านดังนะท่านมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มันที่ลูกเขาเขียนมาขอโอกาสนะ นี่หลวงปู่เทศเรื่องว่าอาราธนานิมนต์รูปเหมือนหลวงพ่อหลวงครูบาอาจารย์ ไปอยู่ที่เล้าไก่ไปเฝ้าไก่ อันนี้ก็เกิด ความรู้สึกนึกคิดอีกอย่างมันจะเป็นไงเนาะที่เราเป็นยังไงเนาะนั่นแหละทำให้คนมีปัญญานะลูกนะ หลักธรรมะของของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมะที่สะอาดสะอ้านไง แต่พวกเราสิ่งปฏิกูลนอกเหม็นไปไปเปื้อนไปทำลายนี่แหละแก่นของศาสนาเราก็เลยไม่เห็นก็คือหลักพระวินัยหรือศีลของพระนั่นแหละ พระนั่นแหละเป็นคนทำ ถ้าเอาศีลวิสุทธิเป็นศีลสะอาดสะอ้านลองดูที่ดู มันก็เสมอกันเสมอกันเสมอกันไปหมด นั่นน่ะอุบาสิกาก็เข้าใจเรื่องเรื่องพระพุทธศาสนาพระก็เป็นผู้บอกผู้สอน อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยบวชมาเฉยๆโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนะบวชตามประเพณีนั่น ก็ไม่รู้ว่าใครบวชใครอะไรกันแน่ บางทีก็ ไอ้อะไรวะลางานมาบวช สักเจ็ดวันบ้างสิบห้าวันบ้าง มาแล้วนะโมยังท่องไม่ได้อยู่ เห็นไหมล่ะเพราะติดเหล้าติดยาติดอะไรมานั่นเรื่องของเรื่องมันนะโมก็ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าใครบวชกันแน่ นั่นน่ะกล่าวคำบวช กล่าวคำขอบวชอุปัชฌาย์เป็นคนกล่าวให้ไม่รู้ว่าใครบวชกันแน่ เห็นไหมล่ะมันก็เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนมาแต่นั้นก็บวชไม่เต็มบาทบวชไม่เต็มเต็มมันก็เป็นมาแต่นั้น แล้วก็จะเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไงเอามาลองพิจารณาดูตรงนั้นน่ะ นั่นครูบาอาจารย์ก็บอกว่าก็สงสารลูกสงสารหลานนั่น ก็ทำแต่งานไม่ค่อยมีโอกาส ที่จะได้อยู่วัดวารามอ้าวก็ไม่เป็นไรแล้วก็อนุโลมกันว่าอนุโลมไปอนุโลมมามันก็เลยเป็นอย่างนั้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน แต่สมัยหลวงปู่นี่สมัยที่มันไปจากครั้งแรกนี่ เข้าขานท่องบนจัตยายท่องขานนาคอยู่สามเดือน นั่นแหละทำไมจึงสามเดือน เดือนหนึ่งด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าเดือนที่สองเคารพพระธรรมเดือนที่สามเคารพพระสงฆ์ ท่านให้เป็นอย่างนั้น ต้องต้องต้องให้มีใจใจในความเคารพนี่ในสมัยก่อน เนี่ยท่านเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่มีความเคารพท่านก็ไม่บวชให้ ต้องต้องขานนาคได้อย่างคล่องแคล่ว ในสมัยนั้นหลวงปู่พวงสุกินที่ได้อยู่นี่เอาบาลีล้วนๆเลย นั่นแหละ ก็เพราะเรามันไม่ไม่เคยใช่ไหมล่ะพอไม่เคยบาลีนี่ก็มันก็สวดมันก็เป็นเป็นคำที่ก้ำกึ่ง อืมตัวคอนี่พระคะนี่มันไม่ใช่พระคะใช่ไหมมันเป็นบกะนั่นมันมันก็เลยยากอ่ะแล้วเราก็ไม่เคยใช่ไหมล่ะ กว่าที่จะได้แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ก็โอ้ก็เหมือนกับ เวละมาหน่อยนั่นแหละ เออ โอ้ยกว่าที่จะเป็นทั้งหน่อยทั้งหนีได้เป็นเป็นตัวก้ำกึ่งกันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาลูกนะ ในว่าบันนั้นเนี่ยก็ท่านพระอาจารย์สวัยพระครูท่านพระครูสวัย ที่เป็นอุปัชฌาย์ ท่านก็ยังเปล่งบาลีอยู่โอ้ เห็นไหมเราบวชก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็ใช้กันนั้นแต่มันจะหนักกว่านั้นแต่ว่าท่านนั่ง เวลาที่ไอ้เดือนหนึ่งปั๊บท่านก็จะมาแล้วให้พระ ผู้ที่ตรวจสอบไอ้เรื่องอักขระมาแล้ว ต้องเอาตามนั้นเป๊ะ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 อย่างนั้นอักขระวิบัติโอ้ นั่นแหละก็เอานี่ก็ต่างกว่าก็ต่างอันนี้ก็เหมือนหลวงปู่หลุยจันทสาโรไงนะ เวลาบวชแล้วก็ภาวนาไม่ขึ้นก็เลยบวชใหม่เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าอักขระวิบัติหรือไม่ เนี่ยเรื่องของเรื่องมันพอบวชใหม่แล้วก็แล้วไปแล้วก็ภาวนาก็จนทรงมรรคทรงผล หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมนี่ก็บวชบวชนี่บวชครั้งแรกก็เป็นนิกายตั้งยี่สิบกว่าพรรษากับหลวงปู่แหวนสุจินโนนี่ แล้วก็พากันมาศึก แล้วก็บวชใหม่เห็นไหมเริ่มต้นใหม่ ได้ยี่สิบห้าพรรษานี่มั้งแต่ละรูปแต่ละรูป ทีนี้หลวงปู่ตื้อบวชได้สามพรรษา ได้ฟังได้ยินได้ฟัง และได้ข่าวข่าวว่าอุปัชฌาย์ต้องปาราชิก สึกไหม และบวชใหม่ตอนนี้เอาหลวงปู่มั่นเป็นอุปัชฌาย์ ระดับไหนลูกเนี่ย ทำไมได้บวชออกพรรษานี่ นั่นทำไมได้บวชอยากดังนี่ นั่นน่ะท่านบวชอยากดี ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศีลดีหรือศีลศีลวิสุทธินะนั่นแหละคือแก่นของศาสนาทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นี่คือหนทางที่เดิน ไม่ใช่ว่าศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ คือแก่นของศาสนา วัดวารามใหญ่คือแก่นของศาสนา พระเยอะคือแก่นของศาสนาถ้าพระเยอะไม่มีธรรมไม่มีวินัยของใหญ่ละ นั่นมีแต่เพียงโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆล่ะ ไปกราบไหว้พญานุคุตพญานาคไปกราบไหว้พระฤาษีนู่น ทำเครื่องรางของขลังขายเพื่อต้องการเป็นพระอยากดัง แต่ไม่มีพระอยากดีที่อยู่ตามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิและแก่นของศาสนาจะเหลือได้ยังไงลูก เนี่ย แก่นภายในก็ผุพังไปผุพังไปเหมือนพระพุทธเจ้าพูดถึงว่า ข้างในเป็นมะเดื่อนะ เห็นไหมล่ะ หรือ ที่เปรียบเปยนะที่เปรียบเปยว่าข้างในเป็นมะเดื่อแต่ความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าตรัสถึงภิกษุเน่าในดูเข้าใจไหม เนี่ยถ้ามันไม่มีแก่นแล้วไม่มีศีลแล้วมันก็เน่าในหมดนะลูกนะ งั้นกับวัดป่าวิเศษชัยรามนี่นะ เราก็ส่งลูกไปเราก็คิดว่า ลูกนั้นจะรักษาปฏิปทาเราอย่างดี คือเราพาทำนี่เราไม่ได้บอกว่าฟุ้งเฟื่องเหิมอะไร ไม่ได้ไปประจบคฤหัสถ์อะไร ให้อยู่ตามคุณศีลคุณธรรมนั้นๆให้มีวัดปฏิบัติที่สมบูรณ์บริบูรณ์มีกิจวัตรที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็แค่นี้ ดูแลศีลของตัวเองไม่ด่างพร้อยก็คือจบแค่นั้น ก็ไม่จำเป็นต้องอะไรต้องยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรมากมายนักนี่ จะไปทำอะไรจะไปยุ่งอะไรจะไปสร้างอะไรก็บอกแล้วว่าเรามาภาวนา อย่างนั้นหลวงปู่ก็พาสร้างเลยที่วัดป่าหัวหลินหลวงปู่จะพาอยู่ เป็นแบบปกติสมถะตามธรรมตามวินัยทำไม ทำไมต้องให้ให้จิตใจมันฟุ้งเฟื่องเหิมไปในการก่อก่อสร้างสร้างด้วย เออถ้าจริงของมันทรุดโทรมไปประหลักหักพังไปไม่เป็นของสงฆ์เราก็บูรณะปฏิสังขรณ์ หรือมันพังจริงๆก็ก่อสร้างใหม่เล็กๆน้อยๆก็ดังที่พาทำที่วัดป่าห้วยดินบ้างวัดป่าวิเศษชัยรามบ้างนั่น เพราะไม่ของสงฆ์นี่ มันก็เป็นหน้าที่ของเราถ้าเราไม่ดูแลไม่ได้ก็ผิดพระวินัยอีก เป็นแต่พวกปวกพวกมดอะไรขึ้นสาลมศาลาขึ้นเอ้ กุฏิวิหารที่เป็นของสงฆ์นี่ถ้าเราไม่ไล่ก็ไม่ได้อีกผิดพระวินัย มันต้องศึกษาสิลูก อันนี้ไปไม่รู้เป็นอะไรต่อไม่อะไรก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายกันไปเอาไปมาก็เลยแตกร้าวสามัคคีกัน นั่นนะเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น จากพระที่น่าจะเป็น ผู้ที่รักษาหลักพระวินัยที่เป็นแก่นของศาสนาบ้าง ก็เลย ทำให้เป็นภิกษุเน่าในแก่นเลยเน่าเลยไม่มีแก่นพูดง่ายๆว่าต้นไม้มันเน่าใน ไม่มีแก่นเลยนะ เราจะมองเห็นเพียงต้นไม้ธรรมดาก็นึกว่าเป็นต้นไม้แต่ที่ไหนได้มันใกล้จะตายแล้ว เพราะภายในมันเน่าในนี่ภิกษุเน่าไหนภิกษุเน่าไหนพระเจ้าตรัสนี่ถูกต้องดีงามนะดูนะ แต่พวกเราไม่ยอมทำในสิ่งที่ดีๆนั่น มันก็ยากอีกนะ นั่นนี่ลูกพูดถึงว่าแก่นของศาสนาคืออะไรนั่นแหละถ้าใครจะบอกว่าแก่นของศาสนาคือนั่นคือนี่เออแล้วถ้าใครจะพูดนะ แต่ที่เราศึกษาดูจริงๆนี่ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นี่เราแน่ใจตายใจว่า นี่พระวินัยของพระหรือศีลของพระคือแก่นของศาสนา อย่างนั้นพระมหากัสสปะเถระเจ้า เวลาทำสังฆนาจะปกป้องและรักษาไปหมดเลย ขั้นที่สองก็พระ ยศเถระกับพระเรวตเถระ พระยศเถระกับพระเรวตเถระท่านก็รักษาไปหมดนี่ ขั้นที่สามก็พระโมคคัลลีบอกว่ารักษาไปหมดจะว่าไง นั่นแหละคือแก่นของศาสนา แต่พระถ้าปฏิบัติตามนั้นเป๊ะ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 นี่โอ้รับรองได้สง่างามที่สุด ไปที่ไหนก็ โอ้ยมันก็สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกเนาะ ไปไหนมาไหนก็สง่างามวัดนั้นก็เป็นศีลเป็นธรรมเป็นหลักธรรมหลักวินัยอันเดียวกันอันเดียวกันไม่ต้องแตกแยกว่าเป็นนิกายนั้นนิกายนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นสายนั้นสายนี้ นั่นเป็นหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม นั้นเลยไม่มีคำว่าเสื่อม นั่นแหละแก่นของศาสนา ต้นไม้ต้นนั้นมีแก่นดี ก็มีกระพี้ดีมีเปลือกดีมีใบหนกดกหนามี ต้นที่สง่างามสมบูรณ์ไม่เป็นโรคภัย นี่คือแก่นของศาสนา